สวัสดีครับ สัมมาปิ Channel พบกับครัวสัมมาปิครับ วันนี้จะทำเมนู
โดยหนังวัว
โหยยหนังงัวครับ
หนังวัวครับ
หนังงัวเป็นหนังงัวตัวผู้หนังงัวตัวเมียเนี่ยครับ
ตัวเมีย
หนังงัวตัวเมียเนาะตัวผู้กินไม่ได้เนาะตัวผู้นี่
อืม อืม
มักแต่ของตัวเมียเนาะ
ตัวเมีย ตอนแรกก็ ซอยซอยซอยก่อนครับซอยหนังก่อนครับ
ซอยหนังก่อนเนาะครับ ซอยหนัง นี่หนังงัวครับหนังงัวตัวเมียครับนี่นมมันนี่ นมงัว นี่นมงัวตัวเมียครับอันงัวตัวผู้นี่เพิ่นบ่กินครับผู้นี้ครับ
กินบ่แซ่บครับ
เชฟ เชฟเพิ่นบ่กินตัวผู้ เพิ่นกินแต่นมกินแต่ตัวเมียครับ
ตัวเมีย ตัวเมียมันแซ่บครับ
อืม หมังนมนี่มากหลายมานี่
อืมเห็นว่าวันนี้คักนี่
โหยยหนังงัว กับ ครัวสัมมาปิ
เชฟมาจากญี่ปุ่นครับ
เชฟคนเก่าครับเชฟรุ่นเชฟรุ่นมาจากญี่ปุ่นคนเก่าแล้วครับ
มาจากญี่ปุ่นคือเก่า
ครัวสัมมาปีนี่ก็สิหาแนวมาให้พี่น้องได้เบิ่งประจำครับแต่เชฟญี่ปุ่นเขาคือคนเก่านี่แหละครับ เอาเมนูแปลกๆนะครับมื้อนี้กันโหยยครับเมนูโหยย โหยยหนังงัว
มันได้กินอยู่โอ้ยสุดยอดเลย เดี๋ยวบ่เคยได้กินว่าลองกินมาเด้อครับ
ผู้ใดบ่เคยกินก็สิได้รู้นะครับว่าเป็นเป็นยังไงวิธีการ ตอนการทำ เมนูโหยย เฮ็ดมาแต่ญี่ปุ่นบ่เมนูนี่
มาจากญี่ปุ่นครับ
อือหือ ครับ ขั้นตอนการซอยหนังครับตอนนี้ซอย ซอยพอเป็นพอคำครับ ทำง่ายๆหน่อยพูดละ
ทำไงมันค่อยแซ่บ
หนังนี่จะทำการ ขูดขนทำการ
คนมันเรียบร้อยแล้วครับ
ต้มมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ ต้มขูดขนลนไฟมาอย่างดีแล้วครับ อันนี้ถือว่าเป็นอาหารชั้นยอดเลยป่ะครับนี่
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
อาหารฮ่องเต้พวกเรานี่
ไปเลย ไปได้กินเลี้ยวมือ
เรียกฮอดมือวะนะอืม เมนูนี้ บ่อีหลีคนก็บ่ค่อยรู้จักครับเมนูนี้ เมนูโหยโหยยหนังงัวนี่ ส่วนมากเพิ่นถือไปยังหนังงัวเนี่ยเพกกองอยู่วัด
กอง เขาก็เลยมา จากนั้นเฮ็ดลงเฮ็ดโหยเบิ่ง
สุดยอดแล้วครับโหยยหนังงัวนี่ไขมันครับติดมันครับสุดยอดครับนี่
มันมันนี่คัก
ละลายในปากครับ เมนูนี้ อ่าตอนนี้
นมมันครับนมมันนี่
นมครับ
แซ่บมองนี้ครับ
บ่ต้องครับตัวนี้ครับตัวเมียของแท้ครับ
ครับ
ตัวผู้เพิ่นเมื่อกี้ครับนี่เพิ่นกินตัวเมียครับนี่มึงนมครับนม หัวนมครับนี่หัวนมงัว
<laughs>
ของแท้ครับ เพิ่นกินแต่งัวตัวเมียครับเพิ่นนี่เชฟเพิ่นผู้นี้
ตัวผู้นั้นบ่ค่อยมันปานใด
บ่มัน อืม นี่ครับ
เด็กน้อยหลายป๋าลูกหลายคนบ่
โยยหนังงัว
หลายคน
โยยหนังงัวครับงัวตัวเมียครับ
มันบ่ได้เฮ็ดโดนเด้นี่นะ
อันนี้หูครับหูหูงัวครับหูงัว
หูไม่ใช่นม
หูงัวตัวเมียครับ
ได้เลยเด้อตัวนี้
เออไม่ละ
มีคนถามว่า งัวตัวผู้เฮ็ดได้บ่หนังงัวตัวผู้ได้คือกันครับ
ได้ครับ
ได้คือกันหนังงัวตัวผู้ก็ได้แต่เพิ่นเพิ่นเชฟนี่เพิ่นบ่มัก
แต่ว่าเสพ บ่ค่อยมักมักแต่ตัวเมีย
บ่มักตัวผู้ เพิ่นมักนมเอ่อเพิ่นมักกันงัวตัวเมีย แม่แท้มองมองติดหัวนมนี่เพิ่นจองไว้เพิ่นว่าน่ะ
จองเลยเด้อหัวนมมันเด้อจองแล้วเด้อ
โอ้หัวนมแซ่บเด้อหัวนมมันยำปัดๆ
อยู่ไสแล้วฮะ ชิ้นนั้น เออชิ้นนี้ชิ้นนี้เชฟเพิ่นจองเด้อครับนี่ชิ้นนี้
อืม เชฟจองแล้วครับ อืม
จองแล้วชิ้นนี้
นุ่มดี
ชิ้นติดหัวนมนี่เพิ่นจองแล้วเด้อของเชฟอันนี้ห้ามผู้ใดมายุ่ง
เปื่อยโพด แม่นเลย
ร้อนบ่เปื่อยหรอกหนังบ่เปื่อย
ผมว่ามันมันยำพอดีแล้วนะเขาเจ้าต้มมาพอดีเลยเนี่ยกินได้เลยนั่นเนี่ย
ครับต่อไปเรามาดู มาเบิ่ง
มาเบิ่ง
อ่าเครื่อง เครื่องเครื่องเทศบ่เครื่องเทศในการทำโหย
เครื่อง เครื่องเทศ ย้อยหนัง
หนังวัวตัวเมีย
หนังวัว หนังวัวเมียตัวเมีย
<laughs> อ่าครับมีอย่างไรครับ
ครับ อันนี้มีน้ำส้มครับ
น้ำส้ม
น้ำส้ม
ส้มสายชูเนาะ
ครับอันนี้ก็ซอสดำ
ซีอิ๊วดำซอสดำ
ซีอิ๊วดำ นี่ก็
ซอสพริก
ซอสเผ็ด
ซอสพริกบ่ไม่ซอสมะเขือเทศซอสพริกซอสพริกอ๋อโอเคครับ
ซอส พริก เอ่อซอสพริกเผ็ดหน่อยนึง อันนี้ก็ เครื่องอย่างนี้
เครื่องแกง
เครื่องแกงเครื่องแกง
เครื่องแกงเผ็ด
เครื่องแกงเผ็ด ถั่วดิน
ถั่วลิสง
รสดี
รสดี
นี่ก็ พะโล้
เครื่องพะโล้
อืม อันนี้กระเทียมดอง
กระเทียมดอง
กะปิ
กะปิ
ครับ
อืมครับไม่ได้กะปิ
อันนี้พริกไทยบดแล้วครับ
อ๋อพริกไทย
ต้องบดเออบดนะ
บดละเอียด
นี่ก็ พริกสด
พริกสด
ครับ
นะครับ เอาขั้นตอนที่แล้วเนาะครับเชฟ
ตอน
เชฟญี่ปุ่น
ตอน จะเอาซอสนี้ลงก่อนครับ
ครับครัวสัมมาปีครับมื้อนี้ครับ
จืดลงไป
ซอสพริกลงไปก่อนครับ
เครื่องแกง ลงไป
เครื่องแกงลงไป พริกแกง
เอา เทียมดอง
กระเทียมดอง
ใส่ ตัว
เบิ่งไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากได้สูตรเชฟมื้อนี้เขาเจ้าบ่หวงสูตรครับ
มาจากญี่ปุ่นโดยตรงครับ
เชฟญี่ปุ่นบ่หวงสูตรครับ
ครับ
อยู่นางเฮ็ดมาแล้วที่ญี่ปุ่น
ครับ กดคนนะมันเข้ากันก่อน
อืม
บ่แดง
กะปิครับกะปิ
กะปิกะปิ
ปีประมาณหนึ่งช้อน
นะครับเล็กน้อย
หนึ่งช้อนแกง
หนังวัว
หนังวัวตัวเมีย ตัวผู้เพิ่นมากินครับตัวผู้
กินได้ตัวเมียครับ ตัวเมียมันดี
เชฟรุ่นคนเก่าเฮานี่แหละครับ เชฟประจำ
คนเก่ามาจากญี่ปุ่นครับ
เชฟประจำครัวสัมมาปีครับเชฟรุ่นนี่
รสดีลงไป
นะครับรสดีเพิ่มเพิ่มรสครับความอร่อยอร่อย
เพิ่มความอร่อยไปนิดนึง ซอส
ซีอิ๊วดำซอสดำ
ซอสดำซีอิ๊วดำครับใส่เข้าไป
เพิ่มสีสันเนาะ
ครับเพิ่มสีสัน น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ลงไป
ลงไป สุดยอดครับสุดยอด
พริกไทย
พริกไทย ไทยบด
อืม อันนี้ก็พะโล้
เครื่องพะโล้
ลงไป
ลงไป
นี่เขามีเขาเพิ่มเขาเติมผงมาให้พร้อม
ผงพะโล้
ว้า เฮ็ดดีแท้ล่ะ อือ
ถั่วลิสง
ถั่วดินถั่วลิสงลงไป
ลงไป
พริก
พริก ลงไป
ลงไป คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันแบบนี้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ลงไป
อืม หนังลงวันนี้ครับหนังหนังลง
ขั้นตอนต่อไปหนังลง
ครับ
หน่อย คน
คนมันเข้ากันครับ
หนังนี่เขาได้ต้มสุกมาแล้วนะครับเนาะ
ต้มสุกมาแล้วครับ
อืมเรียบเลยป่ะครับกินได้เลยป่ะนี่
ยางยางต้องไปอุ่นจักหน่อยก่อน้
โอ ต้องไปต้มไฟกันเนาะ
ไปต้มไฟเดี๋ยวเพิ่มน้ำจักหน่อยครับ เพิ่มน้ำ
น้ำล้างโคกครับอันนี้
เรียบร้อย เดี๋ยวไป
เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนนี้
ข้างครับเดี๋ยวไปข้างมันนี้ครับ
ต่อไปคือ
ใส่ไป
อ๋อ เอาไป
อุ่น
ต้มไฟเลยนะครับอันนี้
ต้มต้มใส่ไฟครับ
นี่ครับครัวสัมมาปิครับ ครัวสัมมาปิ นี่ครับ กุ๊กครับ
มาจากญี่ปุ่นคนเดิม
กุ๊ก กุ๊กคนเดิมของเราครับ
ครับ
กุ๊กญี่ปุ่นครับ อ่า
การ
ต่อไปก็ถามมันสุกครับถามมันเดือดครับ
ครับน้ำสุกน้ำเดือด แป๊บนึงครับ
แป๊บนึงครับอ่าโอเคครับ
ทันเหรอ
โอ้เดือดแล้วครับหอมครับหอมหลายหอมหลาย
รักษาไว้
โอ
โอ้ห้อมหอมคักคักเลยครับ
เอาเชฟเดือดแล้วครับอันขั้น
เอา
ขั้นตอนต่อไปยังไงครับขั้นตอนต่อไปนี่
ขั้นต่อไปครับ ใส่
นี่ครับนี่
ผัก สมุนไพรอัน กะเพราครับ
กะเพรา
กะเพรา
เพิ่นคิดว่าสิบ่ได้คืนนั่นนะภายในสามารถ
อืม ใส่กะเพราลงไปครับ
กะเพราใส่บาทสุดท้าย
อือฮึ
โอเค รอแป๊บนึงครับ
รอแป๊บนึงนะครับนะเชฟ
ครับรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง
โอ้หอมเลยครับหอมเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดครับหอม
ตักครับตักเสร็จโอ้โหสวยมากสวยงามมากครับ
โอ้สีสีสันงามครับ สีแดงอ่องต้อง
สีสันสวยงามครับรสชาติอร่อย
อะไร
โอเคครับ ครับ
สุดยอดเลยครับ เก็บหามเปานะครับแบบถ้าเรามีมันฝรั่งใส่เข้าไปอีกนี่สุดยอดเลย
สุดยอดของโย้ยครับ โย้ยเชฟโย้ยกันนะโย้ยหนัง
หนังวัวแม่
หนังวัวตัวเมียครับ
ตัวแม่
หนังวัวเมียเนาะวัวถึกบ่กิน
บ่กินครับมันบ่มัน เดี๋ยวจะชิมชิมมึง
เชฟที่มึงเชฟผ่านบ่ผ่านยังไง
เสียน้ำผักแพ้มันหัวนี่ว่า
เนี่ยโดนกินเนี่ย
เต้
มามากินกับเนี่ย
เต้สมาชิกอืมเยี่ยม
โอ้โหสุดยอดครับ แซ่บมาก
เสียน้ำผักแพ้มันหัวแล้วผมว่านี่
อันนี้ คิว ซี ลอง คิว ซี ลองมึงดู คิว ซี ผ่านมานี่
ชิม เป็นไง
บ่ปานใดสิ
สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดโอ้โหครับ นี่ครับ อันนี้หมูของเชฟเขามาจากญี่ปุ่นเหมือนกันเพื่อนไปเมื่อหัน
จากหน้าหนังครับ
อันนี้เป็นพ่อพ่อ
อันนี้
เป็น
คนแค่นี้ไปครับนี่
อันนี้ใบยี่หร่าครับ
ใบยี่ลา
ญาติของพี่พัดครับนี่ครับ
อันนี้ก็
คือพี่เหรียญพี่เหรียญ
อันนี้ก็คงจะเป็นใบละเมอเนาะ
เป็นละมือบ่
ครับพี่น้องฟังไทยฟังลาวก็คงจะรู้อยู่ดอก เป็นไอ้เอาว่าพันธุ์ไอ้พันธุ์หยุย
เอ้ใส่อีเลือดได้ไหมเนี่ย
แต่ว่าฟังนั้นเพิ่นสิเอิ้นหยุยคือเฮาบ่ล่ะ
อีเลือดใส่น้ำนั่น
โย้ย
ครับ
นี่ก็ใบยี่เลิศ ใบนางเลิศ
นางเลิศ
ครับเอิ้นแบบสุภาพสุภาพเนาะ
เอา
นั่นก็
เอา
ต้นสุกรบ่มีเนาะมีแต่ต้นสุนัขเนาะมื้อนี้
พริกพริกสดโอ้ลืมใส่พริกสดตัว
พริกสด
พริกสดตัวนึง
เอาครับ
ใส่หลายเผ็ดหลาย อ่ะนี่
ถ้าได้ว่าในทะเบียนเจ้า
ขัดอยู่เด้อนี่เด้อ
ของเฮา
ครับคันนี้นะครับ
ยาวยากเพราะเฮ็ดแซ่บมาแล้ว
ขัดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
สุดยอดป่ะครับนี่
ครับสุดยอดเลยเชฟจาก
ยกโป้นะยก
จากญี่ปุ่นจากญี่ปุ่น
โป้นะ
โอเคครับ
แซ่บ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 
เชฟญี่ปุ่นเฮ็ดได้สุดยอดครับ
เออสุดยอดครับ
เมนูที่เด็ดครับเมนูนี้ครับ
ครับ
โย้ยนางวัวตัวเมียครับ
พี่น้องฟังนั่นก็ ลองลองมึงเนี่ยเด้อกันนั่น ว่าบ่เป็นยังไงกัน
ซื้อยังกับซื้อญี่ปุ่นแหละปะรุ่นสุเกะ
อืม
บอกเลขคนนี้บอกเลขคนนี้วันที่มานี่
นะครับแล้วพ่อกันไหมครับ คลิปหน้าครับกับครัวสัมมาปิครับ คลิปนี้ครับ ขอบคุณเชฟครับที่ได้ชิมครับบ่อีหลีไม่ได้กินนะครับนี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ